اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور.
สนับสนุนรายการโดยผลิตภัณฑ์วุ้นเส้นตราต้นสนเหนียวนุ่มอร่อยนาน สถาบันพัฒนาการพูดและบุคลิกภาพอมนะ 021846810 0818129615 มูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทย อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการมุสลิมไทม์ซึ่งเราพบกันเป็นประจำนะครับยามเช้าแบบนี้ตั้งแต่เวลา 5 นาฬิกาถึง 5 นาฬิกา 30 นาทีทางททบ 5 ท่านผู้ชมครับแน่นอนแหละครับความรักความสามัคคีจะต้องเกิดขึ้นในสังคมนะครับเพื่อที่จะทำให้สังคมนั้นมีความสงบสุข เราจะรักเราจะสามัคคีกันเราก็ต้องช่วยเหลือกันเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นใครที่เดือดร้อนเราควรที่จะต้องลงมือช่วยเหลือเขาเหล่านั้นนะครับแล้ววันนี้ในช่วงห่วงใยด้วยใจรักผมยังมีครอบครัวของผู้ที่เดือดร้อนมาให้เรานั้นร่วมช่วยเหลือไปพร้อมๆกันในช่วงนี้ครับ ช่วงห่วงใยด้วยใจรักด้วยความห่วงใยจากรายการมุสลิมไทม์ผลิตภัณฑ์วุ้นเส้นตราต้นสนร่วมกับกองทุนสกาดและการกุศลของมูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยวันนี้เราลงพื้นที่และเยี่ยมเยียนพี่น้องที่มัสยิดนาฟีอะห์ลำในโสและพี่น้องที่มัสยิดยามิอุลอิบาดะห์ลาดบัวขาวซึ่งมีคณะกรรมการของทั้งสองมัสยิดให้การต้อนรับในการลงพื้นที่ช่วยเหลือผู้ที่เดือดร้อน วันนี้ทีมงานของเราได้เข้าเยี่ยมเยียนบ้านคุณฟาติมะห์ มูฮัมหมัดซาและห์อายุ 61 ปีเธอมีลูก 4 คนอาศัยอยู่ในบ้านบนที่ดินของสามีซึ่งสามีของเธอนั้นเสียชีวิตไปกว่า 10 ปีแล้ว บ้านของเธออาศัยอยู่กัน 4 คน ตัวเธอลูกสาวและหลานส่วนลูกเขยนั้นได้หย่าร้างกับลูกสาวของเธอไปแล้ว บ้านของเธอรถเข้าถึงไม่สะดวกนักจึงต้องอาศัยการเดินทางทางเรือ ที่บ้านอาศัยอยู่กันกี่คนครับ
มีตัวฉันแล้วก็ลูกสาวแล้วก็หลาน2 คน
หลาน2 คนลูกสาวและคุณฟาติมา4 คน
จ้ะ
ขอโทษนะสามีเสียไปแล้วเหรอครับหรือว่าไง
เสียไปแล้ว
นานหรือยังครับ
10 ปีกว่าแล้วเขาก็เป็นพวกอัมพฤกษ์นี่แหละ
10 ปีกว่าแล้ว เป็นอะไรนะครับ
พวกอัมพฤกษ์
โอ
ติด้เตียง
คุณฟาติมามีลูกกี่คนครับ
ทั้งหมดน่ะ4 คนแต่เขาแยกครอบครัวกันไปอยู่ไกลๆหมด
4 คน ครับแล้วก็อยู่กับคุณฟาติมานี่คนเดียวเป็นลูกสาวหรือลูกชายฮะ
ลูกสาว
แล้วลูกสาวทำงานที่ไหนฮะลูกสาว
ทำงานเป็นแม่ครัวอยู่คลองตัน
คุณฟาติมาเองเนี่ย เมื่อก่อนทำงานอะไรครับ
ปักผ้า
ปักผ้าทุกวันนี้ยังปักอยู่ไหมครับ
ไม่ไหวแล้วตา
อ๋อ
ปักผ้า แล้วก็พองานน้อยฉันก็มาขับเรือขายก๋วยเตี๋ยวไป
ขับเรือขายก็จะขับเรือด้วยเหรอ
ใช่ ใช่
อ๋อ
ถามว่าไม่ทำงานแล้วจะได้กิน คนที่เขามันพิกลพิการเขายังหากินแล้วเรามีอะไรเวลากลับมาเราก็ละหมาด
ลูกสาวของเธอทำงานเป็นแม่ครัวที่ร้านอาหารกลับค่ำจนดึกในทุกๆวัน อดีตคุณฟาติมาเองเคยรับปักผ้าและลงเรือขายก๋วยเตี๋ยวในคลองแต่ปัจจุบันเธอไม่สามารถประกอบอาชีพนี้ได้แล้วเพราะสุขภาพไม่ดีแล้วตอนนี้แสดงว่ารายได้ที่บ้านมาจาก
นู่นลูกคน
ทางลูกคนเดียวเท่านั้น แสดงว่าลูกมาก็ต้องไปค่าใช้จ่ายในบ้าน แล้วก็ลูกเขาด้วยอีก2 คน รายได้ก็มาจากทางเดียวแล้วก็คุณอาเองเนี่ยก็ได้จากบัตรผู้สูงอายุเท่านั้น
ใช่ 600
ใช่ไหมครับมี
แล้วก็บัตรประชารัฐ
บัตรประชารัฐไหมครับ
300
ทุกวันนี้ก็ยังละหมาดได้ปกติใช่ไหมครับคุณอาเองสำคัญนะครับเรื่องนี้นะ อย่าให้ขาดนะครับ
ใช่
ก็ขอดุอานะสิ่งที่เราอยากได้นะครับเพราะนั้นอัลลอฮ์อาจจะรับดุอาของเราเราไม่รู้นะตรงนี้นะ รายได้ทุกวันนี้มาจากลูกคอยดูแลเป็นค่าใช้จ่ายภายในบ้านส่วนตัวเองนั้นได้รายได้มาจากบัตรผู้สูงอายุเธอคิดถึงชีวิตของเธอที่ถูกทดสอบและเกิดความขัดสนทำให้น้ำตาของเธอไหลโดยไม่รู้ตัว ทางรายการมุสลิมไทม์ร่วมกับกองทุนซะกาตและการกุศลของมูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยจึงได้มอบเงินทุนซะกาตพร้อมผลิตภัณฑ์วุ้นเส้นตราต้นสนและถุงยางชีพให้กับคุณฟาติมะเพื่อเป็นกำลังใจต่อไป สนับสนุนรายการโดยผลิตภัณฑ์วุ้นเส้นตราต้นสนเหนียวนุ่มอร่อยนาน สถาบันพัฒนาการพูดและบุคลิกภาพอมนะ 021846810 0818129615 มูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทย ท่านเคยประสบกับปัญหาเหล่านี้หรือไม่ ขาดความมั่นใจในตนเอง ประหม่าทุกครั้งที่ขึ้นพูด ไม่กล้าแสดงออก และไม่สามารถขึ้นเป็นพิธีกรได้ เราสามารถแก้ปัญหาเหล่านี้ให้ท่านได้สำหรับบุคคลทั่วไป องค์กร สถาบันหรือมัสยิด กับสถาบันพัฒนาการพูดและบุคลิกภาพอมานะห์ 02 184 6810 081 812 9615 ท่านผู้ชมครับผมพาท่านผู้ชมมาที่มัสยิดกลางปัตตานีนะครับ ตั้งอยู่ที่ตำบลอาเนาะรูอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานี ซึ่งมัสยิดแห่งนี้ออกแบบด้วยสถาปัตยกรรมที่สวยงามมีความโดดเด่น และยังเป็นศาสนสถานศูนย์รวมจิตใจของผู้ที่นับถือศาสนาอิสลาม ในภาคใต้ที่สำคัญที่สุดแห่งหนึ่ง รูปทรงภายนอกของมัสยิดมีต้นแบบมาจากทัชมาฮาล เป็นสถานที่เมื่อมาถึงปัตตานีแล้ว ต้องมาชมศิลปะและความสวยงามของตัวอาคาร มัสยิดแห่งนี้ยังได้ชื่อว่าเป็นมัสยิดที่สวยงามที่สุดในประเทศไทยอีกด้วย
เท่าที่ผมจำมานะครับมัสยิดกลางจังหวัดปัตตานีนะครับเริ่มก่อสร้างมาเมื่อพุทธศักราช 2497 นะครับ โดยใช้เวลาการสร้างมัสยิดกลางนี่เป็นระยะเวลาถึง 9 ปีด้วยกันนะครับ และก็ ในปี 2556 ท่าน จอมพลสฤษดิ์นะครับธนรัตน์นะครับได้มาเปิดพิธีในวันนั้นนะครับผม ก็ ก่อน เริ่มแรกนะครับคือได้ก่อสร้างนะครับช่วงเฉพาะกลางช่วงส่วนกลางเท่านั้นนะครับส่วนปีกซ้ายปีกขวานี่ยังไม่ได้สร้างขึ้นนะ รวมถึงสระน้ำด้วยนะครับเพิ่งมาเพิ่มเพื่อความสวยงามครับผมมัสยิดกลางจังหวัดปัตตานีนะครับโดยแบบนะครับในการสร้างครับสถาปัตยกรรมของ ทัชมาฮาลของประเทศอินเดียครับผมซึ่งเป็นแนวคิดของผู้ที่สร้างขึ้นมานะครับผมทุกวันศุกร์เนี่ยมี ผู้คนมาร่วมละหมาดในวันนั้นคือ ทุกวันศุกร์เลยจะคนจะล้นครับจนกระทั่งว่าข้างหลังนี้ก็มีคนมาละหมาดนะครับรอมฎอนก็คึกคักมากครับก็ คึกคักทุกปีเราจะเชิญอิหม่ามที่เสียงไพเราะไพเราะมาเพื่อดึงดูดให้คนมาละหมาดยิ่งไปกว่านั้นคือทางด้านหลังของมัสยิดกลางบริเวณสระน้ำนี่จะมี โซนเขาเรียกว่าโซนของผู้หญิงละหมาดครับครับทางมัสยิดกลางจังหวัดปัตตานีเนี่ยมีกิจกรรมนะครับในช่วงต่างๆนะครับอย่างเช่นนะครับการจัดแข่งขัน พระมหาคัมภีร์อัลกุรอานนะครับ กอรีแห่งประเทศไทยนะครับซึ่ง ก็องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่10ก็ได้ทรงมานะครับเป็นผู้มาแจก ถ้วยพระราชทานเองนะครับผมส่วนใหญ่ก็จะมาช่วงนี้ครับเริ่มมาเรื่อยๆนะครับมาเรื่อยๆผมจะเห็น มาจากกรุงเทพก็มีมาจากแถว ปทุมธานีนะครับ สุราษฎร์ มาทุกที่ครับผมเท่าที่ผมถามมาครับ ผมได้มีโอกาสไปประชุมของนวัตกรรมนะครับ ของมหาลัยมัสยิดฟาตอนีนะครับซึ่งก็ได้เชิญมัสยิดกลางไปและก็ได้วางแผนว่า เราจะ เขาเรียกว่าจัดตั้งอบรมมัคคุเทศก์ขึ้นนะครับและก็ ประสานกับหน่วยงานต่างๆนะครับไม่ว่ามาเป็นเอกลักษณ์ของมัสยิดกลางก็คือ จะทำเขาเรียกว่าของที่ระลึกครับ ก่อสร้างครับอาคารที่ระลึกครับผม ครับก็อัลฮัมดุลิลละห์ครับก็ขอผมก็เป็นตัวแทนคนหนึ่งของจังหวัดปัตตานีนะครับก็ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องนะครับทั่วทั้งประเทศนะครับมาชมครับมาดูสภาพแวดล้อมของเมืองปัตตานีครับเพราะว่าเมืองปัตตานีแท้จริงเป็นเมืองที่น่าอยู่นะครับ ทุกอย่างครับอาหารการกินก็อร่อยนะครับและก็มีเอกลักษณ์นะครับเป็นเฉพาะของปัตตานีนะครับผมก็ขอเชิญชวนทุกคนมาเที่ยว เมืองปัตตานีครับผม
เราจะเห็นว่าบรรยากาศภายในมัสยิดเงียบสงบ เป็นมัสยิดที่สวยงามมีผู้คนมาเยี่ยมเยียนตลอดเวลา สัมผัสได้ถึงความสวยงามและความยิ่งใหญ่ของมัสยิดแห่งนี้ ทั้งอาคารสีที่ใช้ผสมผสานกันได้อย่างลงตัว เป็นมัสยิดที่สวยงาม แห่งหนึ่งในประเทศไทย และเชื่อว่าสิ่งที่ดีที่สุดอยากให้ท่านผู้ชมนั้นได้มาสัมผัสด้วยบรรยากาศของตัวท่านเองครับ ท่านเคยประสบกับปัญหาเหล่านี้หรือไม่ ขาดความมั่นใจในตนเอง ประหม่าทุกครั้งที่ขึ้นพูด ไม่กล้าแสดงออก และไม่สามารถขึ้นเป็นพิธีกรได้ เราสามารถแก้ปัญหาเหล่านี้ให้ท่านได้สำหรับบุคคลทั่วไป องค์กร สถาบันหรือมัสยิด กับสถาบันพัฒนาการพูดและบุคลิกภาพอมานะห์ 02 184 6810 081 812 9615 ถ้าหากว่าท่านผู้ชมได้ติดตามรับชมรายการของเราในช่วงวะละหะดีษคงจะรับทราบกันไปแล้วนะครับว่าการเตาบะห์ตัวนั้นเป็นอย่างไร ทีนี้เงื่อนไขของการเตาบะห์เป็นอย่างไรครับ เราต้องมีเงื่อนไขอย่างไร และเราควรจะต้องทำอย่างไรบ้าง เราจะไปติดตามรับชมกันต่อนะครับ ในช่วงของวะละหะดีษครับ
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความปราณีความจำเริญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประสบแด่ท่านผู้ชม ที่รักและเคารพทุกท่านนะครับ วันละหะดีษวันนี้จะ มา พูดถึง เรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับการเตาบะห์คือการสารภาพผิดต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ หะดีษ ที่มีรายงานจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในหลายๆหะดีษเนี่ย บ่งบอกถึงความสำคัญของการเตาบะห์ของการสารภาพผิดครับเช่นหะดีษที่รายงานโดยท่านอบูฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุ ท่านอบูฮุรอยเราะห์ ได้กล่าวว่าซะมิอตุรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฉันได้ยินท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า วัลลอ ฮิอินนีละอัสตัฆฟิรุลลอฮะวะอะตูบุอิลัยฮิ ฟิลเยามิอักซรมินซะบะอีนะมัรเราะตันนะครับ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าขอสาบานต่ออัลลอฮ์ ข้าพเจ้าเนี่ย ได้จะ ขอสารภาพผิดต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอิสติฆฟาร์ต่ออัลลอฮ์แล้วก็ขอ ตอบัตต่ออัลลอฮ์เนี่ยในวันหนึ่งเนี่ยมากกว่า70ครั้งนะครับหะดีษนี้มีบันทึกอยู่ในซอฮีฮ์ของท่านอิหม่ามบุคอรีนะครับแล้วก็เป็นหะดีษที่มีความหมายใกล้เคียงกันนะครับก็คือหะดีษที่รายงานอยู่ในมุสลิมที่ ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่ายาอายุฮันนัสตูบูอิลัลลอฮ์โอ้มนุษย์ทั้งหลายท่านทั้งหลายจง สารภาพผิดจงเตาบะห์ กับเนื้อกับตัว นะครับสำนึกผิดสารภาพผิดอย่างอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา วัสตัฆฟิรูฮูและเจ้าทั้งหลายจงขออภัยโทษต่อพระองค์ฟะอินนีอะตูบุฟินเยามิมิอะตะมัรเราะห์ แท้จริงฉันนี้จะเตาบะห์ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันหนึ่งนั้น มิอะตะมัรเราะห์100 ครั้ง นะครับหะดีษนบีสองหะดีษเนี่ยบอกอะไรแก่เราหะดีษ ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกแก่เราถึงความสำคัญของการเตาบะห์ของการสารภาพผิดของการ สำนึกผิด การ กลับเนื้อกลับตัวที่เป็นสิ่งที่สำคัญมาก เมื่อพิจารณาหะดีษสองหะดีษเนี่ยเราจะเห็นถึงว่า ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยท่านเป็นนบีเป็นผู้ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้แต่งตั้งท่านให้มาทำหน้าที่เป็น ศาสนทูตของพระองค์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยลักษณะที่เป็นลักษณะพิเศษที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา จะให้กับบรรดานบีอย่างหนึ่งก็คือท่านจะมีความเป็นอิสมะหรือมะซูมแปลว่าเป็นผู้ที่บริสุทธิ์นะครับจากบาปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยความบริสุทธิ์จากบาปเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้กับบรรดาเหล่านบีเท่านั้นนะครับแต่ถึงกระนั้นเนี่ยการที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าฉัน เตาบะห์ต่ออัลลอฮ์ในวันหนึ่งมากกว่า70ครั้งในหะดีษบุคอรีและในหะดีษมุสลิมบอกว่าในวันหนึ่งนั้นฉันเตาบะห์ต่ออัลลอฮ์และฉันอัสตัฆฟิรุลลอฮ์ อัสตัฆฟิรุลลอฮ์ก็คือการขอสารภาพผิดต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยการกล่าวว่าอัสตัฆฟิรุลลอฮ์นะครับที่เรามักจะกล่าวกันเป็นประจำหลังละหมาด หลังจากที่เราละหมาด5เวลาเนี่ยเราก็จะมีอัสตัฆฟิรุลลอฮ์ อันนั้นก็เป็นเรื่องที่เป็นวิริตก็คือเป็นคำอ่านที่มีสุนนะให้เราได้กล่าวหลังละหมาดนะครับแต่ว่าสิ่งที่เราจะต้องเข้าใจมากไปกว่านั้นก็คืออัสตัฆฟิรุลลอฮ์หรือการตอบัตต่ออัลลอฮ์เนี่ยไม่ได้อยู่เฉพาะหลังละหมาดอย่างเดียวนะครับเราควรที่จะให้ความสำคัญกับ อิสติฆฟาร์ต่ออัลลอฮ์หรือการตอบัตต่ออัลลอฮ์ซึ่งจริงๆแล้วสองอย่างเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับพี่น้องจะต้องเข้าใจว่าอิสติฆฟาร์กับการตอบะห์เนี่ยไม่เหมือนกัน นะครับที่เหมือนกันก็คือขอสารภาพผิดต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาขอลุกโทษ ในความผิดบาปต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่ที่ไม่เหมือนกันก็คือถ้าเป็นเตาบะห์เนี่ยมันจะต้องมีเงื่อนไข นะครับที่เข้ามาเกี่ยวข้องการเตาบะห์นั้นมันจะต้องมีเงื่อนไขหนึ่งก็คือจะต้อง ทำตัวให้หลุดออกจากความผิดบาปที่กำลังทำอยู่สองก็คือต้องเสียใจในบาปที่ตนเองได้กระทำและสามก็คือต้องมีเจตนานะครับในการที่จะไม่กลับไปกระทำอีกแล้วก็ที่สี่ก็คือถ้าหากว่าเป็นสิทธิระหว่างเขากับระหว่างมนุษย์เขาจะต้องคืนสิทธินั้นให้กับมนุษย์ อันนี้เป็นเรื่องของเตาบะห์นะครับส่วนอิสติฆฟาร์เนี่ยก็เป็นคำซิกเป็นคำซิกเกตเป็นคำกล่าวที่มีสุนนะให้เราได้กล่าวต่ออัลเลาะห์ให้เราได้กล่าวอยู่เป็นเนืองนิดนะครับการที่เรากล่าวอัสตัฆฟิรุลลอฮ์เราก็จะมีความรู้สึกในการที่เราขอตะบัตต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับแต่ถ้าหากว่าเรากล่าวเฉยๆนะครับโดยไม่ได้มี เจตนาไม่ได้มีเนียดไม่ได้มีความตั้งใจในการที่เราจะขอสารภาพผิดต่ออัลเลาะห์เนี่ยมันก็ไม่สามารถที่จะเป็นเตาบะห์ได้มันก็เป็นแค่อัสตัฆฟิรุลลอฮ์เป็นซิกเกตนะครับเพราะฉะนั้น อิสติฆฟาร์กับเตาบะห์ก็เป็น คำที่มีความหมายอาจจะเหมือนกันในบางด้าน และมีความแตกต่างกันในบางด้าน แต่สิ่งที่เราทุกคน ควรที่จะให้ความสำคัญจากการที่เราได้อ่านหะดีษบทนี้ก็คือว่าท่านรอซูลุลลอฮ์นั้นแม้ท่านจะเป็นผู้ที่ไร้บาป นะครับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะปกปักรักษาท่าน ไม่ให้ไปละเมิดในสิ่งที่เป็นบาปในสิ่งที่เป็นความผิด ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่ถึงกระนั้นท่านนบี ยังเตาบะห์ต่ออัลลอฮ์ยังอิสติฆฟาร์ต่ออัลลอฮ์วันหนึ่งถึง100 ครั้งในบางรายงาน บางหะดีษบอกว่ามากกว่า70 ครั้งนั่นหมายความว่าอย่างไรนั่นหมายความว่าเราที่เป็น มนุษย์ปุถุชนทั่วไปซึ่งมีบาปเนี่ยไม่เหมือนกับท่านนบีเนี่ย ทำไมเราจึงไม่อิสติฆฟาร์ไม่เตาบะห์ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเหมือนกับที่ท่านนบีได้ทำเป็นแบบอย่างนะครับนี่ก็เป็นสิ่งที่เราได้รับ ความรู้และก็บทเรียนจากหะดีษดังกล่าวนะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ท่านผู้ชมครับการอยู่ร่วมกันการให้อภัยการยืดหยุ่นซึ่งกันและกันผมเชื่อว่าเป็นสิ่งสำคัญในสังคมนะครับเอาใจเขามาใส่ใจเราอะไรที่เราไม่ชอบเราก็อย่าไปทำกับคนอื่นนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ผมเชื่อว่าเป็นสิ่งสำคัญและจำเป็นนะครับที่จะต้องปรับตัวซึ่งกันและกันนั่นเอง นี่คือทั้งหมดของรายการมุสลิมไทม์ซึ่งพบกับท่านผู้ชมเป็นประจำวันนี้เวลาของเราหมดลงเพียงเท่านี้แล้วนะครับผมสมานงามขนงและทีมงานของเราทุกคนต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ ขอเชิญท่านผู้มีเกียรติร่วมงานอิสลามศาสนพันธ์ครั้งที่ 25 เพื่อหารายได้บำรุงการศึกษา โดยในงานจะพบกับการแสดงกิจกรรมของนักเรียนและการบรรยายของอาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิในวันที่ 3 พฤศจิกายน 2567 ตั้งแต่เวลา 14 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกา ณ โรงเรียนอิสลามศาสนพันธ์บริเวณมัสยิดอัลอาลาวีบ้านม้าคู่ขนานมอเตอร์เวย์ฝั่งขวา และพบกันนะครับกับงานอิสลามศาสนพันธ์ คนที่มีเงินทองไม่ว่ามากหรือน้อยถ้าหากว่าเขาคิดบริจาคให้กับคนยากจน หรือให้กับสังคม ก็ถือว่าเป็นสิ่งดีสำหรับเขาทั้งโลกดุนยาและอาคิเราะห์แต่ถ้าหากว่าเขามีเงินทองมากมายเขาเพียงแต่เก็บขี้เหนียวไม่บริจาคก็ถือว่าเป็นสิ่งที่กังวลอย่างยิ่งในโลกอาคิเราะห์ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าแท้จริงการซอดะกอฮ์บริจาคทานนั้นจะช่วยดับความร้อนในกุโบร์สุสานให้แก่ผู้ที่บริจาคทานและแท้จริงผู้ศรัทธามั่นจะอยู่ภายใต้ร่มเงาแห่งร่มเงาการบริจาคทานของเขาในวันกิยามะห์โลกหน้าบันทึกโดยตอบรอนี